เม้นท์ก่อน
เข้านอน
โอ้
โอ้ย
อ๋อ ไม่จบ
เมื่อกี้อะ special scene อะถ้าตีเนื้อความ dialogue ดีๆ มันแบบคำที่พูดว่าแบบคุณอยากให้ผมอยู่ต่อหรือเปล่าอะมันเหมือนแบบการที่คนคนหนึงโดนยิงไปแล้วแล้วแบบมันมันมันไปทวบกลับว่าแบบแล้วยังอยากให้ผมอยู่ต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบฉากจิ้นฉากหนึ่งแต่ว่าความหมายมันไป support ไอ้ความหมายที่มันตอนจบของเรื่องอะอ่ะ
อืม
best scene หน่อยดีกว่าทุกคน
แซ่ซีนดีกว่าซีนไหนที่เศร้าที่สุด
โอ้โห
แซ่บ
จริง
เศร้าทุกซีน
แซ่บทุกซีนเลยอะ
ชอบซีนเสียสละตอนที่ให้ลองเทหนีไปก่อนเอาหลักฐานไปรู้สึกว่า เออเขาเขารักผาปันดาวจริงๆอ่ะเขารักหมู่บ้านนี้เขาอย่างที่เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้มีสิ่งร้ายๆมาทำกับหมู่บ้านนี้อีกแล้วเขายอมที่จะสละชีวิตตัวเองอ่ะเพื่อให้คนในหมู่บ้านปลอดภัยเรื่องมันเกิดที่เขาแล้วก็อยากให้มันจบที่เขาอะไรเงี้ยมันพูดไม่ถูกอ่ะมัน
อืม
ความเสียสละของครูเทียนอ่ะอืม
ชอบซีนที่ครูเทียนคุยกับลองเทอยู่ตรงน้ำตกแล้วที่ลองเทจะต่อยครูเทียนอะแต่สุดท้ายแบบไม่ได้ต่อยไปอะ
อืม
อืม
เออตอนนั้นร้องไห้เลย
ใช่ตอนนั้นคือแบบรู้ว่าโกรธมากแต่ก็แบบไม่ใช่ความผิดเขาทั้งหมดอะอะไรแบบมันรู้สึกแบบ
อืม
<laughs> รุนแรงมากซีนนั้น
อืม
ซีนนั้นคือ damage เราที่สุดละในในค่ำคืนนี้คือรู้สึกแบบตัวละครลองเทเป็นตัวละครที่แบบรับรู้มาหมดทุกอย่างแล้วอะซีนหนึ่งที่ชอบมากคือตอนที่พ่อบอกว่า
จริง ใช่
อืม
จะฆ่าหนอนจริงๆหรอ
อืม
หนอนอะวันหนึ่งมันอาจจะเคยทำร้ายเราใช่ไหมทำร้ายใบไม้แต่วันหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นผีเสื้อแล้วแบบเป็นประโยชน์กับเราก็ได้เหมือนตอนนี้ที่ครูเทียนก็คือทำประโยชน์ให้กับหมู่บ้านอะครูเทียนอาจจะเคยทำผิดมาก่อนเหมือนกับหนอนที่มากินใบไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้ทำให้ลองเทมันคิดได้ในช็อตนั้นแล้วแบบ
ใช่
รู้สึกแบบไม่ควรทำครูเทียนไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรื่องนี้มันมีอยู่จริงนะมันเป็นเรื่องที่แบบเป็นจริงมากๆคือเราเคยแบบมีเพื่อนหรือมีพ่อแม่หรือว่ามีใครทุกคนอะที่เรารักมากๆหรือว่าอะไรแล้วแบบเราเกิดปัญหาอะไรบางอย่างอะที่ทะเลาะกันอะเพื่อนบางคนเงี้ยเลิกคบกันไปเลยเพราะเรื่องแบบเรื่องนึงหรือว่าคนที่เป็นแฟนกันเงี้ยเลิกกันไปเลยเพราะว่าเรื่องเรื่องนึงเราไม่ได้นึกถึงในตอนที่เขาทำดีกับเราบ้างหรอเออเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วมัน
อืม
อืม
มันสอนชีวิตคนเราอะมันทำผิดพลาดกันได้อะชีวิตแล้วยิ่งอันนี้เป็นความผิดที่เขาเหมือนไม่ได้ทำด้วยละเออ
อืม
แล้วเขารับแทน
ใช่แต่
เออ
peak นะตรงนั้นนะที่บอกว่าเขารู้อยู่แล้วอะเออเนาะ peak ไหมเนาะรู้อยู่เลย
โอ้
โอ้ย
คือในเรื่องมันแบบดีไปหมดเลยอะดีถึงขนาดว่าป้าทอฝันอะเอาเงินยัดปากไปแล้วโอเคก็คือ get เลยว่าอ๋อใช่เพราะว่าตอนต้นเรื่องที่ทำทอฝันเหมือนเป็นแมวตัวหนึ่งที่ฉิมบอกอะและถ้าการที่ป้ารับเงินจริงมันทำได้จริงๆป้ามันมีนิสัยอย่างนั้นจริงๆ
อืม
ตอนแรกฉันเดาว่าเหมือนว่าเขาไม่รู้แล้วเขาโทษตัวเองว่าเออเป็นความ
อืม
เออตอนแรก
ฉันก็ฉันเดาอย่าง
ผิดเขา
ก็คิดแบบนั้น
นั้น
โอ้แต่พอเฉลยปุ๊บแม่ง
อืม
เศร้าไปอีก
เออ แต่เขาก็โทษตัวเองอยู่ดีเพราะเป็นแบบต้นเหตุอย่าง
อืมเพราะว่า
ใช
หนึ่งที่ทำให้ผู้ทำขวัญ
่
เป็นคนหยิบอาวุธ
ตาย เออ
มีโทษความผิดสองในสามใน
โอ้เออ
เอาใช่เหรอ
ความนั้น
เจ้าของรถด้วยไง
เออใช่เพราะเป็นเจ้าของรถแล้วให้หยิบยืมไป
ประเด็นมันคือพูดถึงกฎหมายคือมันเป็นเจ้าของรถให้กุญแจ
มันเคยได้ยินมาอยู่ว่าต่อรถเราถ้าเราเป็นชื่อเราอย่างไรเราก็ผิดปะ
ใช่ถ้าเป็นชื่อเราแล้วคนอื่นมาทำอะไรเงี้ย เราก็จะเหมือนไม่รับรับผิดไปด้วย
อืม
รับผิดไปด้วย
อืม
ยกเว้น
รวย
แอะอันนี้ไม่รู้
วาซาน
ว่าซาน
อ่าพี่เต้
แต่กูชอบมากเลยพูดถึงคำว่ารู้มึงรู้ป่ะพ่อกูเป็นใคร
เออ
เอออันนี้ก็เป็น
รอซีนะ
เออ
best
Best scene
ชอบเบสซี่
scene
best scene เต้เนี่ย
อ่ะเล่า
กูรอมาตั้งแต่ อี พี แรกๆแล้วทุกคนทุกคนรู้ว่าเต้รอ
ใช่ กูก็รอ
เออ
ที่เธียรจะพูดคำว่ามึงรู้ไหมว่าพ่อกูเป็นใครมึงรู้แล้วพวกมึงจะเดือดร้อนชอบมากคือแบบเออรอเรารอมาตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้วแหละแล้วเดี๋ยวพวกเนี้ย
มึงรู้ไหมพ่อกูเป็นใคร จริง
อี พี หน้ามึงก็รู้แน่ว่าพ่อกูเป็นใคร
คนชั่วมันก็ชั่วจริงๆนะไม่กลัว อะไรเลยนะ
เออ
อืม
อืม
อืมจริงอีพวกนี้
อืมกำตามเสือ
ไม่สนหรอกพ่อมึงใครฆ่ามึงก็ไม่ไม่มีไม่มีใครหาเจอเออพ่อมึงก็ไม่รู้หรอก
เออพ่อมึงก็ไม่รู้แล้ว
แต่ว่ามันอาจจะไม่เชื่อด้วยว่าแบบโอ๊ย
อ๋อ
อ๋อไม่เชื่อว่าพ่อมึงเป็นใคร
เออ ไม่คือแบบคนมันไม่อยากตายอาจจะพูดอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแต่อาทิตย์
อ่า
อืม
หน้ามึงได้รู้แน่พ่อเป็นใคร
เออ
ใช่
รอ
พูดเลยนะ
ขับเฮาต้องมาเลยนะประเด็น
ประเด็น
ไป
มึงรู้เปล่าพ่อกูเป็นใครประเด็นนี้มึงรู้ไหมพ่อกูเป็นใคร
เออ
เปิดห้อง
จริงๆมันมีอีกซีนหนึ่งที่เอาจริงๆเราไม่ได้ชอบแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นความ
อิมแพคเหรอ
ไร้เป็นความไร้เดียงสาของเด็กเด็กมีใจให้ครูคนหนึ่งผูกพันกับครูคนหนึ่งแต่เขาไม่รู้ว่าอ้าวทุกคนโกรธครูคนนี้เรื่องอะไรแล้วเขาก็แอบหนีแม่ออกมาเพื่อที่จะมาถามว่าตายคืออะไร
อืม โคตรโอ้โหอันนี้คือแบบ
ขยี้แบบ
ไม่แต่มันก็เป็นสัจธรรมที่ความจริงของบนโลกใบนี้กว่าฉันจะเข้าใจคำว่าคำว่าตายจริงๆฉันก็แบบก็
เออขยี้
ใช่ใช่เราไม่รู้
โตแล้วนะ
ก็โตประมาณ
นะเว้ย
เหมือนฉันก็เคยถามด้วยว่าคำ
หนึ่งอะถึงจะเข้าใจ
เออ
ว่าตายแปลว่าอะไรแม่ก็บอกว่า
คุยเรื่องนี้เรื่องจริงนะ
เออเออทุกคนก็ไม่รู้คนที่นู่นเขาก็ไม่อยากพูดหรอก
ขออนุญาตแชร์ตอนพ่อฉันอะคือพ่อฉันเสียตอนฉันประมาณสองขวบใช่ไหมโดนรถชนนี่แหละประมาณสองขวบเมื่อกี้คือแบบจะร้องไห้จริงๆเพราะว่ามันเป็นประโยคที่มันจริงมากเพราะว่าฉันฉันจำได้ว่าในงานศพพ่ออะฉันเดินไปถามย่าว่าเอ้ยพ่อเป็นอะไรทำไมมีรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วย่าก็บอกว่าเออเขาพ่อเขาไปแล้วนะเขาตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเหมือนแม่ก็บอกว่าอย่าบอกอย่าบอกให้บอกว่าพ่อไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็เถียงๆกันใช่ไหมย่าบอกก็บอกไปเถอะเดี๋ยวมันก็ต้องรู้พี่บอกว่าเออพ่อเขาตายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออต้องดูแลแม่ดูแลครอบครัวนะเหมือนที่บ้านพี่ก็บอกพี่อย่างงี้ใช่ไหมพี่ก็ถามว่าเออประโยคนี้แหละตายคืออะไรอะแล้วตอนนั้นคือมันไม่รู้จริงๆแล้ว แล้วเราไม่รู้จริงๆนะจนที่ฉันจำได้ว่าตายคืออะไรเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนฉันขึ้นประถมอะที่อาสามศรีราชาเขาจัดงานวันวันพ่อใช่ไหมฉันก็เลยบอกแม่ว่าเออแม่แบบว่าเนี่ยครูเขาเชิญพ่อมานะพ่อกลับมาหรือยังเชิญพ่อไปงานวันพ่อก็ไม่รู้เลยหรอกจนวันนั้นนะแม่ฉันก็มาเองมาเป็นพ่ออะไรเงี้ย
อืม
เออถ้าอะไรพวกนั้นมันถึงซึมซับว่าอ๋อตายมันคือแบบนี้นะมันคือการที่เขาไม่กลับมาแล้ว
อืม
มันคือมันไม่มีแล้วอะไม่เอาจริงๆอยากรู้ว่าจริงๆมันควรบอกไหม
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะควรรู้เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าเด็กอ่ะเขาก็ยังไม่รู้หรอกมั้งว่าคำว่าตายคืออะไรใช่ปะแต่แค่เออยูรู้นะว่าแบบเออเนี่ยเขาไม่อยู่แล้วเขาตายแล้วอะไรเงี้ยโตมาเด็กก็จะแบบไม่ไม่มาเสียใจที่หลังอ่ะ
อืม
ก็จะเป็นเหมือนในสังคมเนี้ยเออที่ไปรู้อีกทีทีหลังว่าครูทอฝันตายแล้วอะ
อืม
อืม
มันก็จะเดี๋ยวกงกรรมกงเวียนหลอกกันไปหลอกกันมาไม่รู้จบรู้สิ้นวงวานวัฏจักรดังนั้นควรจะเอาไปพูดความจริงเลยตายคืออะไรตายคือเกิดอันเกิดจากอุบัติเหตุตายคือการไม่มีอยู่วันนี้พี่เต้พูดตายคือการลาจากจากสิ้นไม่มีสสารไม่มีร่างกายจิตเราไปอยู่ที่ไหนว่าไปว่าสั้นแล้วแต่
อืม
อืม
ศาสนานิยามนี้สอนลูกสอนหลานถ้าเกิดคนดูดูไปแล้วมีลูกมีหลานสอนแบบนี้และอีกอันหนึ่งที่ควรสอนถ้าเกิดมีคนบอกว่าขอต่อยที <laughs> มึงบอกคิดก่อน <laughs> เพราะของกูกูเคย <laughs> ขอต่อยทีอ่ะต่อยเลยด้วยความรักมาเป็นตีนมาเป็นทุกอย่าง
ป่ะ
<laughs> ตอนปหก
จริงเหรอทำไมอ่ะ
แม่ถามอะไรเลอะอ๋อ เพื่อนขอต่อยหนึ่งที
เพื่อนแสดงความรัก
เออ
อันนั้นจะโกรธกันจริงนะ
เอออันนั้นน่าจะโกรธไม่เป็นไรทุบเหมือนกันหลังจากนั้นทีนะ
มึงแต่เอาจริงๆเธียรเป็นคนกล้ามากเลยนะมึง
อืม
ซีนเนี้ยจริงๆมันเหมือนซีนที่อารมณ์แบบคนทำผิดแล้วยอมเข้าคุกอะทั้งทั้งที่ตัวเองสามารถที่จะทำให้ตัวเองไม่ผิดก็ได้ก็เอาจริงเธียรอยู่กรุงเทพใช้ชีวิตวิลิสมาละวิลิสมาละ ก็ได้ไงไม่ต้องไม่ต้อง
อ่า คนละค่ายเนาะ
เออ
ไม่ต้องขึ้นมาบนผาบันดาวให้มันแบบชีวิตมันวุ่นวายก็ได้ไงเขาเก่งเนาะอันนี้เอาพูดจริงนะเพราะเรื่องผิดเล็กๆอะ
อืม
บางทีเรายังไม่กล้าพูดเลยอะ
อืม
ถือ
นับถือความกล้า
คือ คนจริงอะ
จริง
คนจริงคนจริงไปดูตัวอย่างตอนต่อไปกันดีกว่าเดี๋ยวขออ่านคำนี้ก่อนไม่มีใครไม่เคยทำผิดพลาดสิ่งสำคัญคือเราเรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดนั้น
ตัวอย่างตอนต่อไป
สาธุ
A few moments later.
โอ้ย
อ๋อ
กูสาหยุดรอมาตั้งนานเลย
อะไรแล้ว
อ่ะฉันเชื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริง
อืม
ว่าสุดท้ายเขาจะคู่กัน
ฉันเชื่อว่าคนดีผีต้องคุ้มครอง
เออ
อืม
คนชั่วก็โดนฆ่าตาย
เรียนรู้
พูดเลยว่าหลักฐานชิ้นนั้นน่ะที่ถ่ายไปอะ
อืมโดนอยู่ในทวิตแน่มึงเจออืม
ออกรายการโหนกระแสยังไงมึงก็โดนเค้นอยู่แน่นอน
จริง
ถามตรงๆกับคุณจอมขวัญไม่รอด
เออ
เดี๋ยวให้ถาปณีไปเก็บข้อมูลอีก
อืมบินเขาขึ้นเลยจ้ะนี่ไปกับพ่อเธียรขึ้นฮอ
ครบ เออ
ขึ้นไปพร้อม
แน่นอน
อุ้ยหรือที่โทรไปคือถาปณีเตรียมพอ
กัน
พ่อเหมือนรู้อยู่แล้วว่าว่าเธียรน่ะอยู่ที่นั่น
เพราะมันรู้มีสายแน่นอน
อืมถูกต้อง
มีนาตาชาบนดอย
แล้วมองแม่เหมือนแบบว่าไม่อยากให้แม่เป็นห่วง
อืม
อืมแต่ว่าโอเคฝากจัดการด้วยเดี๋ยวผมรีบขึ้นไป
ตอนที่พ่อหยิบมือถือขึ้นมาแล้วแบบว่าผมกำลังจะขึ้นไปอ่ะกู feel โทนี่สตาร์กมากเลยอ่ะ
เออ
feeling แบบ
พ่อพร้อมบินไปหา
มึงเคยดูแบบว่า end credit Marvel ป่ะ
เหมือน
เหมือนอะไรสักคนอ่ะ
เหมือนดู Infinity War ที่ยังไม่เกิดสงครามทุกคนเริ่มอยู่คนละมุมเมืองเริ่มแบบ
เอออยู่กัน
โอเคเดี๋ยวฉันจะไป
ธานอสมาแล้ว
เออ
อ่า
เตรียม
มันเหมือนมีความหวังฮึดของเราด้วย
ใช่ ใช่
แล้วแล้วแม่เธียรก็เหมือนเป็นเมียโทนี่ชื่ออะไรนะเปปเปอร์ที่ประมาณว่าแบบไม่อยากให้คุณไปสู้แล้วอ่ะ
เดี๋ยว
เออเป็นห่วง
แต่ว่าใส่ชุดเกราะพร้อมเตรียมยิง
ตามไปทีหลังไม่แน่ตอนจบอีดอกคน
อืม
มึง
รัฐมนตรีมาด้วย
ตอนจบจะหามากเลยนะถ้ามึงให้แม่เธียรอ่ะคนที่แบบไม่เคยด่าใครไม่เคยอะไรขึ้นไปถึงแล้วตบหน้าเขาเลี้ยง
อ๋อ
ทำอะไรลูกกู
มึงมาทำอะไรลูก
เอ๊ะ
เออ
อะดีมาก
หรือว่า
พูดถึงตัวอย่างนิดนึงได้ไหมมันมีสามแค่สามประโยคเองนี่มันมีอะไรบ้างนะเมื่อกี้ที่มันแบบขอบคุณนะหัวหน้าขอบคุณที่ดูแลผมดีขนาดนี้
รับ
มิก
รับกระสุนแทนอีก
มิกซิลอ่ะเป็นคนที่ร้องไห้แล้วน่าสงสารมากจังหวะที่เขาร้องไห้เขาไม่ได้ไหลแค่น้ำตาแต่ว่าเสียงเขาสั่นแล้วเสียงเขาเครือ
เออใช่
อืม
คลุมเครือแบบเราเห็นแล้วเราต้องร้องไห้ตามเป็น
อืม
feel นั้นอ่ะแบบ sad ตาม
อืม
อันนี้ร้องไห้จริงทางเชิง acting ก็ของจริง
จริง
ไม่ได้หยอดอะไรเลยเนาะ
ไม่ได้หยอดน้ำมูกไหลในของจริงคนที่ร้อง
แกแต่มันผูกพันนะเว้ยคนที่ดูแลเรามามึงเอาจริงๆอารมณ์เหมือนครูเราคนนึงอะแล้วเราอยู่ดีแบบมาเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเอาจริงการโกหกกันอะยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งเจ็บอันนี้
เออ
อืม
บอกไปเลยนะหลายๆคนขออนุญาตพูดอันนี้ขออนุญาตแชร์การโกหกกันหรือการปิดบังอะไรกันบางอย่างอะยิ่งนานยิ่งระยะเวลานานเท่าไหร่แล้วมารู้ความจริงจะยิ่งเจ็บมากเท่านั้นมันไม่เหมือนการโกหกเล่นๆกันอะเพราะฉะนั้นคืออันนี้คือสี่เดือนสามเดือนโอ้โหจิตใจคนเนาะแล้วยิ่งคนอยู่ต่างจังหวัดอะ คำนี้จริงๆอ่ะแบบไอ้คนหล่อลวงไม่ใช่ผิดคำนี้จะใช้คำว่าไอ้คนหล่อลวง
หล่อลวงก็มา
ภูมิแพ้กรุงเทพ
เออพอกรุงเทพไม่แต่จริงๆคนต่างจังหวัดอ่ะเขาไม่ทันจริงๆนะเพราะเพราะว่าตอนที่เราเรียนอยู่ที่ลาดกระบังอ่ะเด็กที่เป็นเด็กแบบเด็กต่างจังหวัดที่เขามาเรียนกรุงเทพอ่ะลาดกระบังคือเด็กต่างจังหวัดมาเยอะใช่ปะจะมาเรียนเนี้ยบางอย่างที่เราอ่ะคิดว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้ไม่รู้จริงๆหรอเช่นสมมติหลอกว่าเนี่ยมึงก่อนสอบอ่ะให้ไปนั่งตรงรางรถไฟลาดกระบังนะทั้งคืนถ้ามึงนั่งได้อ่ะมึงได้เกรดเอมันเป็นความเชื่อที่เขามีมาตั้งเนิ่นตั้งนานไป
ก็เชื่อ
โอ้ย
มีมึงเด็กต่างจังหวัดเขาเชื่อจริงๆเออคือมัน
ทุกที่มี
มันมีมันมีอะไรอย่างนี้หรือว่าต้องกินเหล้าต้องชนกับรุ่นพี่นะไม่งั้นจะเรียนไม่จบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คนต่างจังหวัดเขาเชื่อกับความเชื่ออะไรแบบเนี้ยเออจริงๆ
อืม เตียงมันเป็นสีขาวอ่ะ
เตียงโรงพยาบาลจ้า
มันคือเตียงโรงพยาบาลจริงๆใช่ไหม
เออไม่เพราะว่าจริงๆแล้วเตียงเตียงโรงพยาบาลมันต้องเป็นสี
อ๋อเหรอ
สีฟ้า
สีฟ้า
ไม่
แม่มันต่างจังหวัดอาจจะอยู่แค่ของ
เออต่างจังหวัด
มันเหมือนเตียงศพอะแม่
หมอได้ ไม่
ใช
เข้าใจปะ
ไม่
่
เฮ้ย
เกี่ยวไม่เกี่ยว
เฮ้ยจริงเหรอ
รถเข็นศพผ้าจะเป็นสี
บ้า
ใช
ไม่ใช่ไม่
ขาว
่
ใช่นี่มันผ้าห่มมันไม่ใช่ผ้าขาว
แม่มึงจะไม่มี
มันคือใช่
แม่
เตียงโรงพยาบาลจริงๆใช่ไหม
เตียงลงมามันไม่ใช่
ใช่ใช่
เพราะว่าไม่เคยไม่ค่อยเห็นเตียงโรงพยาบาลแบบโรงพยาบาลรัฐที่มันเป็นสี
ฉันว่าแค่
แต่มีคนใส่เฝือกแล้ว
ขาวอ่ะ
อ่า
หนึ่ง ต้องเป็นมิกซิลหรือเปล่าที่ใส่เฝือก
ใช่แหละ
โอ
รู้จัก้รู้อภัยตัวเอง
ฉันคิดถึงคำพูดแม่ฉันเลยแม่ฉันเคยพูดมาบอกว่าไปไปขอโทษคนอื่นหรือไปอะไรอย่างเงี้ยทำให้ที่เรารู้สึกผิดแล้วเราหายเครียดหรือยัง
รู้จัก
อืม
อืม
ถ้าเรายังไม่ได้หายเครียดอันนั้นคือเรายังไม่ได้รู้สึกที่จะให้อภัยตัวเอง มันคือบาปคือเอาจริงบาปกรรมมันคือความเครียดที่มันอยู่ในใจเราเข้าใจความหมายไหมทุกคนการมาที่ที่เราไปขอโทษหรือเราไปไปสภาพผิดอย่างเงี้ยมันเหมือนการทำให้เราสบายใจขึ้นแต่ถ้าตัวเราอ่ะยังไม่รู้สึกว่าความผิดนั้นหายไปจากตัวเรานั่นคือบาปที่มันยังอยู่กับตัวเรานั่นคือการให้อภัยตัวเอง
อ๋อ อืม อืม
ที่มันต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้
อืม
อ่ะ
อืมมันอยู่ในใจอืมโอ้ดีมากช็อตนี้ คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายคืออะไรวะเต้
ที่เขาจะ ที่เขาจะอยู่ปะ
วันนี้ก็ขึ้นไปแล้วหรอ
อืม
แล้วมันจะเป็นยังไงเป็นแบบซีรีส์เกาหลีหรอคือแบบไม่เจอกันแล้วแล้วก็แบบใครที่ขึ้นมาอธิษฐานจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งเนี้ยหรอ
หรือเขาจะอธิษฐานว่าแบบขอให้เออให้หาย
ให้หาย
นั่นแหละรอคอยปาฏิหาริย์
อะไรอย่างเงี้ยปะแต่แล้วเขาก็จะไม่อยู่คือเขาก็จะกลับกรุงเทพอืม
ก็จะลงกลับไป อ๋อ
นั่นแหละค่ะ
เขาน่ะอันจริงเขายิ่งรู้สึกว่าเขายิ่งอยู่ยิ่งมีปัญหาปะตอนเนี้ย
อืม
อืม
แต่ว่าเขาบอกว่าใครที่ขึ้นมาอธิษฐานบนผาปันดาวก็จะได้กลับมาเจอกันอีกไง ใช่ปะเหมือนที่ทอฝันได้กลับขึ้นมาทั้งทั้งที่ไม่มีร่างกายอยู่แล้วก็ยังกลับขึ้นมาเป็นหัวใจ
อืม อืม จะมีหัวใจ
มันชาวบ้านที่แต่งงาน
อืม
ต้องรอดูกัน
ต้องรอดูแหละ
ใช่ว่ามี พอมันปูมาหมดแล้วหนึ่งสองสามอ่ะ
ใช่ทุกอย่างมันปูมาหมดแล้วตั้งแต่แรกๆเหลือแค่แบบ
ก็ต้องได้กลับมาแหละ
เหลือแค่จุดจบว่า
อืม
มันจะ
จุดจบจะเป็นยังไง
จบแล้วมาเจอกันยังไงอีกทีหนึ่ง
อืม เออจริงๆอ่ะถือว่าดีมาก
เย
ถือ้ว่าดีมากเราเราชอบมาก best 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 ซีรีส์เลยสำหรับเราช่วงช่วงช่วงนี้มีซีรีส์ดีๆให้ดูเยอะนะเอา
เบสซีรี ส์
จริง
จริงๆเรารู้สึกว่าดีนะพี่จูก็ดีนะฮะมันดาวก็ดีอืม
ก็ฝากติดตาม reaction พวกเราด้วย
ใช่ฝากไปติดตามด้วยนี่คือซีรีส์ดีเยอะที่ยกระดับวงการบันเทิงเลยดีกว่ามันไม่ได้
ใช
อืม่
เราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากใช้คำว่ายกระดับซีรีส์วายแล้วมันยกระดับวงการบันเทิงจริงๆ
ใช่
ทำให้คนหันกลับมาดูสดอ่ะอันเนี้ยอ่ะ
อืมใช่
คนต้องกลับมาดูสดนี่คือการยกระดับที่ถูกต้องเพราะฉันรอที่จะไปดูย้อนหลังไม่ได้มันต้องดูสด
อืม
อืม
และนี่คือเป็นแบบมหากาพย์นี่ทุกคนฟังเลยนะเม้นก่อนเข้านอนไม่เคยเลยนะกับการดูสดทุกตอนอะ
อืม
โอ้ย
ไม่เคยทำนะเว้ยเยียลือ
เที่ยงคืนห้าสิบสามค่ะทุกคนเคยดูอัด อะไรที่ดึกขนาดนี้
โอ
แล้วสดทุก้วะสดทุกตอน
และ ทุกคนเลิกงานก็มารอดูซีรีส์
จริง แล้วเป็นอะไรที่ทุกคนรอคอยเนาะต้องมาดูกันอะไรอย่างงี้แบบรู้สึกแบบดี
ใช่
ค่ะ
มากๆอืมก็ขอบคุณทีมงานแล้วกันนะครับทีมงานทุกคนที่แบบว่าผลิตซีรีส์แล้วก็ตั้งใจทำออกมาแล้วรู้สึกมันเห็นถึงความตั้งใจจริงๆที่ออกมาในงานตรงนี้ขอฝากไว้หนึ่งคำนี้แบบอยากจะพูดมาตั้งแต่หลายเทปแล้วคือคำว่าหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยงานคุณภาพมันจะไม่แมสหรือว่ามันจะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันควบคู่ไปด้วยคุณภาพวันหนึ่งยังไงคนก็ต้องเห็นคุณค่าของชิ้นงานของที่เขาทำออกมา
จริง
เหมือนเหมือนที่เราเห็นทุกวันเนี้ยคือมันไม่ต้องขายแบบอะไรที่แบบมากเกินไปมันมีความหมายมันมี meaning มันมีคุณค่าเป็นงานที่ทุกคนต้องเห็นคุณค่าของงานเรื่องนี้แล้วไปดู
อืม
อืมจริงๆขอบคุณมากๆครับผมโอเค
ค่ะ วัน อ่ายังไงก็
สนุกมาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเม้นท์ก่อนเข้านอนด้วยนะคะ
ครับวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เย้
บ๊ายบาย
บาย
บาย